พี่น้องคะ ป่าผักเสี้ยนฝรั่งนี่กำลังเพียบเลยทุกคน เยอะมากๆ เห็นบ่ ปื๊ด ถ้ารอเบิ่งเด้อ ปีหน้าเขาสิเกิดมาอีกบ่ ฉันสิต้องอยู่เฝ้าพวกเธอ <laughs> ฉันอยากฮู้ว่าพวกเธอสิเกิดอีกบ่ แต่ปีที่แล้วก็เกิด แต่บ่หลายปานนี้ เพราะว่าหยัง เอ้า ใครมาหักไป งัว ฮึกวางมากิน เหมือนมีคนมาเด็ดเลย กำห่าวๆ เลย แม่ มันคือห่าวคักแท้ ห่าวแต่อ่อนๆ แสดงว่ามีคนมาเก็บอยู่ทุกคน เขาเจ้าห่าวแต่อ่อนๆ เห็นบ่ เอานี่ หรือกวาง เนี่ย มันมีรอยเก็บ เห็นบ่ เยอะมาก สงสัยมีคอนเสิร์ตมั้ง ข้างหลังมีเพลง เห็นไหมทุกคน เยอะมากๆ เลย เห็นบ่ เนี่ย ดอกหมากเขาคือผักเสี้ยนบ้านเฮาเลยแหละ เดี๋ยวปีหน้าอันสิคอยเบิ่งว่าเขาสิกลับมาให้ฉันบ่ ที่แน่ ธรรมชาติเนาะ มีเม็ด มีใน มีหมากหม่องใดก็ต้องเกิดหม่องหั้น ยิ่งมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะ มันเป็นเรื่องธรรมดา เนี่ยฉันคิดว่าฮอยคนเก็บเด้อทุกคน พุ่มอ่อนๆ น่ะ คิดว่าต้องมีคนเก็บนี่ เห็นบ่ เนี่ย อาจจะเป็นพุ่มอ่อนๆ ที่ยังไม่แก่ เขาเลยมาเก็บ เห็นบ่ ฮอยกำเอากำเอา อาจจะเป็นคนแถวนี้แหละ บัดอันนี้อ่อนๆ คือบ่เอาอะ ได้อยู่นะ อุ้ย ฮอยเอาคือกัน อุ้ย รอยเอาแล้ว แสดงว่าเขาเจ้าก็มาเก็บ ฝรั่งก็สิเก็บคือกันเนาะ สะออน สะออน